สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่ผมอีกเช่นเคยครับ LW Kata ครับ วันนี้เราอยู่ในรายการตามติดชีวิตห่านเหมือนเดิมครับ มาดูห่านตอนเช้าๆกันดีกว่าครับ พวกเขาจะอาบน้ำทุกเช้าเลยนะครับ มาดูห่านอาบน้ำกันดีกว่าครับ ตั้งท่าก่อนครับ หนาวทำใจก่อนครับ นี่ครับ เขาต้องอาบน้ำทุกวันนะครับ เช้าเย็นครับ อาบทั้งวันก็ได้ครับ ตอนนี้กำลังไข่อยู่สองตัวนะครับ สองแม่ครับ แม่ขาวกับแม่เตี้ยตัวหนึ่งครับ ไม่รู้จะได้ทายาทอีกรุ่นหรือไม่ครับ ต้องคอยติดตามชมกันนะครับ ดูอ่างอาบน้ำเขาครับ ใหญ่มากเลยนะครับ